ทานเจแบบไม่ปรุงสุก ลดกลิ่นตัวได้ชะงัด Alyse Brautigam มักจะพูดถึงคุณประโยชน์ของการทานอาหารเจใน Raw Alignment ซึ่งเป็นช่อง YouTube ของเธอ ล่าสุดเธอบอกว่าอาหารจากพืชทำให้ตัวไม่เหม็น สาวรายเนี่ยเลิกทานเนื้อ ปลา นม และไข่มานานกว่า สอง ปีแล้ว ในวิดีโอที่โพสต์เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม เธอบอกว่าเธอไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายมานานหนึ่งปี หลังเลิกทานเจปรุงสุกมาทานแต่เจฉบับดิบๆ สาววัย ยี่สิบสอง ปี ยังคงเหงื่อออกเหมือนน้ำท่วมที่ฟิตเนสเซ็นเตอร์ แต่กลิ่นของเธอมันจรุงจิตแบบธรรมชาติ ไร้ความเหม็นของเต่านาเธอให้เหตุผลว่าสิ่งที่คุณทานมีอิทธิพลต่อกลิ่นตัวของคุณ คิดง่ายๆก็คือ กลิ่นจากร้านสมูทตี้จะไม่รุนแรงเหมือนกับกลิ่นจากร้านพิซซ่าหรือร้านเบเกอรี่ สรุปก็คือ หากคุณงดทานอาหารประเภทเนื้อ ที่แสนอร่อย คุณอาจจะสามารถมีส่วนร่วมในการลดมลพิษทางอากาศก็ได้นะ อืม เอาไงดี อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ